ที่ช่วงบิณฑบาตทางเดินบิณฑบาตเป็นที่จอดรถเลยไหมครับ อย่าเลยอย่าเลย จากทางจุดที่แจ้ง อ๋อทราบครับผม จากแล้วคู่ทั้งสองจุดระหว่างเร่งนำเตรียม รับทราบค่ะ กรการประชาสัมพันธ์แล้วยังอยู่ด้านล่าง ให้แนะนำนิมนต์ขึ้นลานพิธีชั้นสาม ให้แนะนำนิมนต์
รถเข้าตรงไหนนะครับที่ป้อมสาม งานครับ
เดี๋ยวนะยี่สองแปดรอสักครู่ กรณีรถแค่โบ
ร้อยสิบเก้าครับร้อยสิบเก้ายอดยอด
อ๋อได้ค่ะเป็นทางด้านหลังด้านติดตามติดตาม
ไม่เนี่ยเนี่ยนั่งนี่
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูจัดเตรียมให้ให้ให้รอให้ตั้งตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
จะไปลง
ได้
นครห้าเจ็ดนะครับ โทรมาบอกว่าพระ ลูกชายอยู่ที่นี่ด้วย
ที่นำยานพาหนะขึ้นไปจอดด้านบนลานจอดรถ
สวัสดีจ้ะเอาอะไรมาไปก่อน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ทุกส่วนที่เตรียมของใส่บาตรข้างนอกเนี่ยตอนนี้ต้องปรับแผนเข้ามานะครับในอาคารทั้งหมดนะครับเพราะว่า ของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็เตรียมนะครับ ทั้ง อาหารนะครับ ผลไม้ ของคาวหวานนะครับ จะทำพิธีร่วมกันนะครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่วางสำหรับนะครับทั้งอาหารข้าวหวานที่จะถวายพระสงฆ์ จำนวน
ในวันนี้ครับ สิบสามพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ดาราเจ็ดสามจากกองบิน
สวย สด เป็นข้าวสวยเป็นภัตตาหารที่สามารถฉันได้เลย กองทัพเรือกองทัพอากาศ จากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของมูลนิธิต่าง
พี่ผมอยู่ข้างหลังนะขอโทษนะ
นะครับเป็น ได้ในการเช้าเพื่อ แปดสิบเก้ารูป ทุกท่านครับมีพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป นะครับก็วางแผนให้ดีครับว่า มหานคร กลับมาจากมหาธาตุจังหวัดราชสีมา สำนัก สถานสำนักสงฆ์บ้านไร่ทองศรีจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ผู้ที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จก็คือพระเดชพระคุณพระกัลยาณวชิราภรณ์ พระสิทธาจารย์ ถือว่าเป็นไม้เป็นมือ ถือว่าเป็น คณะทำงาน ในการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนี้ ก็ถือว่าเป็นทักษิณานุปทานจากสื่อแขนงต่างๆจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานคร ส่วนของมูลนิธิหลายๆท่านก็คงจะ ได้เห็นตามสื่อต่างๆว่ามี น้องๆน้องน้องหมาช่วยกัน นี่แหละครับเป็นความร่วมมือไม่ว่าเกิดวิกฤตครั้งใดแต่น้ำใจของคนไทยไม่เคยเหือดแห้งและไม่เคยเหือดไม่เคยเหือดหายไป ผู้ที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของผู้ที่ได้ สูญเสียไปผู้ที่ได้สูญหายไป นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาร่วม ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อที่จะส่งให้ทุกท่านนั้น ได้ถึงบุญ ในการประกอบพิธีต่างๆแต่ในท่ามกลางของความทุลักทุเลนั้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ ก็พยายามที่จะ ทำความทุลักทุเลนั้นให้เป็นความเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นก็มีของสถานที่นำโดยพระเดชพระคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้มีเมตตาสูง ท่านพระครูสาธรปริติคุณฐานุการ เรียกว่ามาสวดพระพุทธมนต์ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลทุกวัน หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ แล้วก็อาจจะพระสงฆ์ เป็นพระมหาเถระ ประกอบด้วยสิบรูป สิบเอ็ดรูปรวมเป็นหนึ่งร้อยเก้ารูป ก็เนื่องด้วยความเป็นสิริมงคล แม้ว่าจะเป็นงานของการสูญเสียและก็เสีย
นะ นิมนต์นะครับ อันนี้เป็น วันอังคารที่วันอังคารที่สิบสาม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทุกคน อันนี้เป็นภาพจาก ด้านบนนะครับ อาคารลานจอดรถ นะ ด้านบน โซน A นะแต่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นพิกัดด้านหน้าโซน A ได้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  ขอบพื้นที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นขอบพื้นของชั้นที่หนึ่ง นะครับเท่ากับพื้นของชั้นบนทั้งหมดนะครับ ก็มีความ สูงมีความทรุดลงไป ชั้นใต้ดินนะครับก็พวกเราก็ขุดจนหมดนะเห็นไหม อันนี้เป็นพื้นของชั้นที่หนึ่งนะฝั่งอาคารลานจอดรถ อ่าแล้วก็จริงๆแล้วก็จะเป็นพื้นที่เชื่อม ครับ
ตลอดระยะเวลา ครึ่งที่ผ่านมาครับ
หลง
ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ พระพรหมวัชรวิมลมุนี พระเถระ เป็นพระราชาคณะชั้นรองสมเด็จฝ่ายวิปัสสนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหา กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ รูปที่สามพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรรังสี พระราชาคณะชั้นรองสมเด็จฝ่ายวิปัสสนา กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครฝ่ายพระพุทธศาสนานิกาย เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร รูปที่